PS Vita รุ่น 2000 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นเองแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ก็เลยขายเลยดีกว่านะครับ เป็นตัว 2000 สีส้มหายากนะครับ เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ เป็น neon orange นะครับ กล่องจะสวยอยู่นะครับ แต่ว่าสีค่อนข้างซีดนะครับนี่กล่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เป็นตัว 2006 นะครับ เป็นตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็เป็นสีส้ม สีนี้ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับแต่ว่ากล่องสีซีดนะ แต่ว่าสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่อง ก็มีเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็นงานเทียบ เป็นอะแดปเตอร์เทียบแบบนี้นะครับ เป็น for Vita แบบนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็เป็นถุง อันนี้น่าจะให้มาต่างหากนะครับ โอเค แล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ เมมตัวนี้เป็นเมม 128 กิกนะครับ เป็นของ SanDisk Extreme ด้วยนะครับแปลง 128 กิกนะครับ สามารถต่อ Wi-Fi แล้วก็โหลดเกมเพิ่มได้นะครับ เมมถือว่าดีมากๆครับ เมม SanDisk Extreme ตัวนี้นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่มีก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับจะอยู่ในกล่องโฟมนี้ผมซื้อกล่องโฟมมาใส่ด้วยครับ เป็นกล่องโฟม PS Vita นะครับ ก็สภาพค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นวางไว้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ นี่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ สีส้มนีออนแบบนี้สวยๆนะครับ เครื่องนี้สวยมากๆนะครับ สภาพหน้าจอติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มคล้ายๆกระจกนะครับ แต่มันเป็นเหมือนพลาสติกแข็งมากกว่านะ แต่ว่าอยู่ในสภาพที่สวยเนี่ยปุ่มกดต่างๆนี่ครับ สวยมากๆนะครับ ใครอยากซื้อสะสมซื้อไปเล่นก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ด้านบน ตัวนี้มาพร้อมกับเมม 128 กิกนะครับ นี่เป็น SD to Vita นะครับ แปลงมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมเล่นนะครับ ด้านหลังสวยมากนะครับ ล่างนะครับ <coughs> แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ เครื่องนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ดูพวกซอฟต์แวร์อะไรอย่างนี้นะนี่ครับ ตัวนี้แปลงแล้วนะครับ เล่นผ่านเมมแล้วก็ต่อ Wi-Fi โหลดเกมเพิ่มได้นะครับ ต่อ Wi-Fi นะครับสามารถ search Wi-Fi ต่อเพิ่มได้นะ โหลดเกมผ่าน PKGJ นะครับ โหลดเพิ่มได้ System นะครับ System Information นะครับ ตัวนี้เห็นไหมเมมมันจะ 128 กิกนะครับ format มาที่เหลือที่ 119 กิกนะครับ ตอนนี้ free space อยู่ที่ 74 กิกนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ มี ประมาณนี้นะครับในส่วนของตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่เกมนะครับตัวนี้เป็น PKGJ นะครับมี Adrenaline ตัวนี้ให้ด้วยนะครับเป็น จำลอง PSP บนเครื่อง Vita นะครับก็สามารถเล่นเกม PSP ได้โหลดเกม PSP จาก PKGJ ได้ด้วยนะครับนะครับ ครับก็มี เกมอยู่2เกมนะครับสามารถไปโหลดเพิ่มได้นะครับวิธีออกก็กดตัวนี้ค้างนะครับมาที่ Setting นะครับแล้วก็ Exit Emu Application นะครับ โอเคนะครับเกมที่มีอยู่ในเครื่องนะครับก็ จะมีประมาณนี้นะครับมี YouTube มี PJ WRC 5 นะครับ Assassin's Creed นะครับ Dragon Ball Dragon Quest นะครับ Call of Duty Black Ops นะครับ Everybody Golf FIFA 21 นะครับ God of War นะครับ Gundam นะครับ Killzone Minecraft Mortal Kombat นะครับ Resident Evil แล้วก็ Rayman Ninja Gaiden นะครับ Secret of Mana Stardew Valley นะครับ Street Fighter X Tekken นะครับ Harvest Moon นะครับ Uncharted แล้วก็เป็นUltimate Marvel Capcom 3 นะครับ ก็จะมีเกมอยู่ประมาณนี้ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบเป็น เกมอะไรดีอะ Resident Evil แล้วกัน นะครับเป็น <coughs> ภาค 2 นะครับ ตัวนี้เมม128 กิกนะครับสามารถ เอาไปต่อ Wi-Fi แล้วก็โหลดเกมเพิ่มได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับตัวนี้ผมซื้อมาแล้วก็ เอาไปแปลงใหม่ด้วยนะครับก็ถือว่า ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้ก็ขายเอาทุนคืนเฉย เดี๋ยว <coughs> test เกมนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไป test ตัว FIFA 21 ให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ทัดดูตัว touchpad ด้านหลังตัวนี้เพราะว่าสามารถใช้ได้ปกติไหมนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็เล่นเป็นประจำนะครับมันก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ skip ไปเลย ได้ครับการใช้งานนะหลอกลื่นไหลนะครับ นี่ครับการวิ่งการ ใช้งานปุ่มปกติทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ ก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมResident Evil นะครับ คือเดี๋ยวเราไปทดสอบ FIFA 21 ต่อนะครับ จะได้ดูพวก ทัชแพดอะไรอย่างนี้ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น FIFA 15 mod มาเป็น FIFA 21 นะครับ เป็นตัว mod แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนแปลงเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับ ครับการใช้งาน Analog ก็ ลื่นไหลปกติดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูทัชแพดนะครับ แตะด้านหลังก็ยิงได้ปกตินะครับ นี่ครับ โอเคครับ การใช้งานก็ ลื่นไหลดีนะครับ ใครสนใจเครื่องนี้ก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ 4,000 กลางๆนะครับ เพราะว่าอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็เมม 128 โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ